พระอาจารย์ครับขอโอกาสครับ
ตรงไหนเนาะอ๋อเชิญ
ครับ ผมสงสัยเคยฟังพระอาจารย์พูดว่า คำว่าปริยัติ
อืม
งูพิษสักอย่างหนึ่งครับแต่นี้ตอนแรกๆผมฟังแล้วเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจผมเข้าใจว่าศึกษาธรรมมากๆแล้วทำให้สับสน
อ๋อ อ่า อืม
ทำให้ความคิดเราเนี่ย ฟุ้งซ่านผมเข้าใจอย่างนั้นผมก็เลยอยากจะมาขอ เมตตาจากพระอาจารย์นะครับว่าจริงๆแล้วอ่ะคืออะไรเพราะผมก็ไปอ่านพระสูตรเหมือนกัน
อืม
ก็เลยอยากมา confirm กับพระอาจารย์นะครับ
อืมอืม
ว่าจริงๆแล้ว มันเป็นข้อควรปฏิบัติหรือข้อคิดอย่างไรบ้างฮะ
อืม ปริยัติงูพิษเนี่ย ก็มีแง่มุมของเขานะ บางทีคนก็ อาจจะเข้าใจผิดในมุมนี้ไป เข้าใจในอีก ในประเด็นอื่นนะ เดี๋ยวจะให้ดู ปริยัติที่เป็นงูพิษพระองค์บอกว่าภิกขุทั้งหลายโมฆบุรุษบางพวกในกรณีนี้เล่าเรียนปริยัติธรรมนานาชนิดนะคือสุตตะเคยะเวยากรณะคาถาอุทานอิติวุตกะชาตกะอภุตะธรรมะแล้วก็มาถึงเวทละเนี่ยนะ พวกโมฆบุรุษเหล่านั้น ครั้นเล่าเรียนธรรมะนั้นๆแล้วไม่สอดส่องใคร่ครวญเนื้อความแห่งธรรมะเหล่านั้นด้วยปัญญา เขาไม่ได้ทำความเข้าใจนะ เขาก็ สักว่าอ่านเฉยๆไม่ได้มานั่งทำความเข้าใจนะ ซึ่งของพวกเราเนี่ยเราทำความเข้าใจนะ ทั้งอัฏฐะทั้งพยัญชนะอัฏฐะเป็นอย่างไรพยัญชนะนี้เป็นอย่างไรนี่นะ เมื่อไม่สอดส่องใคร่ครวญเนื้อความด้วยปัญญาธรรมทั้งหลายเหล่านั้นย่อมไม่ทนต่อการเพ่งพิสูจน์ นะ อย่างเขาเข้ามาดูว่าวิญญาณเนี่ยไม่เวียนเลยไปจากสี่ธรรมธาตุ แล้วเขาก็ไม่ได้เข้าใจ ก็อ่านไปอย่างนั้น แล้วจิตเขาก็เป็นอย่างนั้นจริงๆแต่มันจะเห็นไหมล่ะ มันก็ไม่ได้เห็นตามที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ แล้วธรรมะความจริงก็ไม่ได้ทนต่อการเพ่งพิสูจน์ นะ ธรรมะทั้งหลายเหล่านั้นย่อมไม่ทนต่อการเพ่งพิสูจน์ของโมฆบุรุษเหล่านั้น โมฆบุรุษเหล่านั้นย่อมเรียนธรรมะด้วยการเพ่งหาข้อบกพร่อง เห็นนะ เวลาอ่านธรรมะพุทธเจ้ากลับไปหาข้อบกพร่องคอยจ้องจับผิด ความผิดพลาด ใช่ไหม แต่เราศึกษาพุทธวจนะเราไม่ได้เพ่งหาข้อบกพร่องของพระพุทธเจ้า เพราะเราเชื่อในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้านะ ซึ่งมันจะเป็นการถอนตะปูตึงใจ5ตัวความสงสัยลังเลในอาจารย์ของเราเนี่ยนะเพราะอาจารย์ของเราคือพระพุทธเจ้าเราหมดข้อสงสัยลังเล และความมีความคิดที่จะใช้เป็นเครื่องทำลายลัทธิใดลัทธิหนึ่งเป็นอานิสงส์ มีใครอยากเรียนรู้พุทธวจนะแล้วไปทำลาย ลัทธิใดลัทธิหนึ่ง นะคำสอนใดคำสอนหนึ่งไหม ไม่มี เมื่อไม่มีไม่ใช่ไม่เกี่ยวกัน นะ เราเพ่งหาข้อบกพร่องไหม ไม่ใช่ไหม เราแทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็นใช่ไหม ข้อที่ไม่แทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็นก็ไม่มีถูกต้องไหม สามประเด็นไปละ ผู้รู้ทั้งหลายเล่าเรียนปริยัติธรรมเพื่อคุณประโยชน์อันใด โมฆบุรุษเหล่านั้นหาได้รับคุณประโยชน์ อันนั้นแห่งธรรมไม่ ธรรมะทั้งหลายเหล่านั้นก็เลยเป็นธรรมะที่โมฆบุรุษเหล่านั้นถือเอาไม่ดี เป็นไปเพื่อความไม่เป็นประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความทุกข์แก่เขาเหล่านั้นตลอดกาลนาน ข้อนั้นเพราะเหตุใดเพราะความที่ธรรมะทั้งหลายอันโมฆบุรุษเหล่านั้นถือเอาไม่ดีเป็นเหตุ นะ นี่คือลักษณะการถือเอาไม่ดีแล้วอย่างลักษณะการที่ เรามีการ ฟังธรรมไม่รู้เรื่องเนี่ยนะ การฟังธรรมไม่รู้เรื่อง มีเหตุปัจจัยอะไร มีหลายนัยยะนัยยะหนึ่งเนี่ย ขณะที่ฟังธรรมหรือ เรียนปริยัติธรรมนานาชนิดอยู่เนี่ยนะ สนใจแต่คำพูดไหม สนใจแต่ผู้พูดไหมสนใจแต่ตัวเองไหม สนใจแต่คำพูด เราเคยไปแสดงธรรมอยู่ที่หนึ่ง นะ แหมแสดงธรรมให้กับนักภาษาศาสตร์ซะด้วย นะพูดผิดนิดเดียวอันนี้ภาษานี้ภาษาไทยแบบนี้ใช้ไม่ได้นะต้องใช้ภาษาอย่างนี้อย่างนี้ ไปนั่งวิเคราะห์แต่คำจับประเด็นแต่คำพูดของเรานี่สนใจแต่คำพูดนะ เลยมาเข้าใจของพระเจ้า หรือเหมือนอย่างถ้าเรา นั่งอ่าน อย่างนี้นะ แต่เราอ่านโดยไม่ได้เพื่อความเข้าใจ อย่างถ้าใครทำงานอาสาแล้วมานั่งปลูปตัวอักษรเนี่ย เวลาโยม อ่านพระสูตรเพื่อจะปลูปตัวอักษรว่าอักษรมันผิดมันถูกอะไรโยมจะไม่รู้เรื่อง โยมจะอ่านพระสูตรนี่ไม่รู้เรื่องหรอก ไม่เข้าใจ ถ้าโยมจะเข้าใจโยมต้องมาอ่านใหม่อีกทีหนึ่ง และอ่านเพื่อทำความเข้าใจ แต่ถ้าอ่านเพื่อเก็บพยัญชนะตัวอักษรไม่รู้เรื่อง นะจะไม่ได้ความเข้าใจไม่เห็นภาพรวมนะ สนใจแต่ผู้พูด นะ